ผบ.ทร.ผู้บัญชาการทหารเรือของอเมริกาก็บอกว่าในปี 2027-2028 อาจจะเห็นการที่จีนไปบุกตัวไต้หวันได้อะไรต่างๆแต่ว่าโอเคเราก็ต้องโฮไว้ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไอ้ที่ชัดที่เห็นที่มาแน่ๆก็คือ ในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือจริงๆตั้งแต่ก่อนทรัมป์แล้วล่ะโอบามาแล้วล่ะจนช่วงหลังๆเนี่ย ก็เริ่มบีบมากขึ้นในแง่ของสงครามที่จะบีบจีนหลายอย่าง แต่ไอ้จุดที่เห็นแน่ๆเนี่ยมันคือสงครามการค้า
เป็นกรณี worst case นะคะ เกิดไพ่โจ๊กเกอร์ที่ไม่คาดฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ เอฟเฟกกับ GDP growth ของโลกเนี่ยมันจะมากมายขนาดไหน เพราะว่าคือมันคือการปะทะกันของมหาอำนาจหรือว่าพันธมิตรของมหาอำนาจนะคะ
สองยักษ์ใหญ่
ซึ่ง 2 ประเทศนี้ GDP ของเขารวมกันก็เกินครึ่งโลกแล้วค่ะดร.ออสติน
คงได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับผมนะฮะก็ อาจจะตกต่ำเป็นระดับใกล้เคียงกับตอนสมัย ใครจะเป็นที่หนึ่งเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะต้องระมัดระวังนะฮะว่าไม่อยากที่จะขึ้นตามนะครับผมซึ่งที่หนึ่งคือที่หนึ่งด้านไหนเอาง่ายที่สุดก็คือด้านเศรษฐกิจนะฮะ ผมก็ลองทำตัวดัชนีนี้มาตั้งแต่ประมาณปี 1718 นะครับผมนะฮะก่อนปี 2020 เนี่ยก็พบว่าถ้าเราให้สมมุติฐานว่าถ้าจีนเนี่ยโตขึ้นไปประมาณปีละ 8% รวมกับเงินเฟ้อขณะที่อเมริกาโตปีประมาณ 3% เนี่ย จีนจะแซงอเมริกาปี 2028 นะครับผม แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจีนเนี่ยชะลอลงมากหลังจากเปิดจากหลังจาก zero COVID ใช่ไหมฮะเพราะว่า fundamental หรือปัจจัยเศรษฐกิจมันถูกทำลายลงพอมันถูกทำลายลงในระดับหนึ่งเนี่ยเราถึงเห็นเศรษฐกิจจีนฟื้นมาค่อนข้างได้ยากขึ้นพอยากขึ้นเนี่ยในขณะที่อเมริกาเนี่ย มาตรการต่างๆที่เขาช่วยเนี่ยเขาทำให้เขาเติบโตได้ค่อนข้างรวดเร็วระดับหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่าในปัจจุบันสมมุติถ้ากลมๆจีนโตประมาณปีละ 5% เงินเฟ้อตอนนี้ก็ประมาณ 0% 1% อะไรเนี่ยนะฮะก็ประมาณ 5% 6% อเมริกา GDP โตประมาณ 2% กว่า 3% ฮะเงินเฟ้อก็ประมาณ 2-3% รวมกันก็ประมาณ 4-5% อะไรเซนะครับผม มันจะกลายเป็นรูปสุดท้าย รูปสุดท้ายคือเขาไม่สามารถ cross กันได้นะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเขายังสามารถที่จะโฮในเรื่องของภาพ ความแข่งขันกันอยู่นะครับผมซึ่ง point ที่ดูก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือจริงๆตั้งแต่ก่อนทรัมป์แล้วล่ะโอบามาแล้วล่ะจนช่วงหลังๆเนี่ย ก็เริ่มบีบมากขึ้นในแง่ของสงครามที่จะบีบจีนหลายอย่างถ้าดูในสไลด์ต่อไปนะครับ จะเห็นว่ามีทั้งในเรื่องของสงคราม trade สงคราม เทคโนโลยีนะฮะสงครามด้าน finance นะครับผมแล้วก็ความเสี่ยงของตัวภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆในทะเลจีนใต้ในแปซิฟิกอะไรต่างๆที่มีมากขึ้นนะครับผมนะฮะแต่ว่ากันนั้นก็ตามเนี่ยสิ่งที่จะสำคัญที่สุดแล้วก็สำคัญต่อไปมันคือเรื่องของ trade war มากกว่านะครับผมในมุมมองของเราก็คือสิ่งที่เราโฟกัสนะฮะคือแน่นอนภูมิรัฐศาสตร์เราก็คงต้องจับตาหลายท่านก็เหมือนกับที่ได้ฟังท่านผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์บอกในปีผบ.ทร.ผู้บัญชาการทหารเรือของอเมริกาก็บอกว่าในปี 2027-2028 อาจจะเห็นการที่จีนไปบุกตัวไต้หวันได้อะไรต่างๆแต่ว่าโอเคเราก็ต้องโฮไว้ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไอ้ที่ชัดที่เห็นที่มาแน่ๆ ก็คือสงครามการค้าในสไลด์ต่อไปก็จะเห็นภาพนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยทรัมป์ที่ขึ้นภาษีปืดๆเลยใช่ไหมฮะก็กลมๆคือประมาณ 20% 20-25% ของสินค้าประมาณ 200,000 ล้านนะแล้วไบเดนก็มาเสริมเอาช่วงตอนใกล้เลือกตั้งใช่ไหมฮะตัวเรื่องของ EV เรื่องของตัวเซมิคอนดักเตอร์อะไรต่างๆประมาณ 7-8% ของ 18,000 ล้านสินค้านะครับผมนะ แต่กันนั้นก็ตามเนี่ย ก็ไม่ใช่เฉพาะอเมริกาแต่ว่าก็มีที่อื่นด้วยอย่างเช่นพวกเรื่องของ เนี่ยยุโรปอินเดียญี่ปุ่นแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซียก็มีการทำ sanction ตัวเรื่องของจีนมากขึ้นนะครับผมในสินค้าหลายอย่างซึ่งจีนเขาก็ตอบโต้ในสไลด์ต่อไปก็จะเห็นภาพ อันนี้ก็จะเรียนภาพว่าไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย ภาพนี้ก็จะยังอยู่หรืออาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าทรัมป์เขาก็บอกว่าเขาถ้าเขามาเขาจะขึ้นภาษี 60% นะครับผมอันนี้ก็เป็น point ที่ค่อนข้างต้องจับตาแต่ในสไลด์ต่อไปเนี่ยก็จะเรียนว่า จีนเขาก็เลยต้องตอบโต้ด้วยการ ผลิตเพื่อส่งออกมากๆใช่ไหม เพิ่มเรื่องของการสนับสนุนด้านการผลิตใช่ไหมฮะสินค้าหลักๆอย่าง EV อย่างโซลาร์เซลล์อย่าง steel เนี่ยเขาก็อุดหนุนพออุดหนุนมากๆเนี่ยมันก็ไปทุ่มตลาดไปทำให้ทุกที่มีปัญหาและภาพนี้มันก็จะมีมามากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าใครจะมาเป็นตัวเรื่องของ ประธานาธิบดีก็ตามนะครับเราก็เลยมองภาพว่าถึงแม้ความเสี่ยงที่จะเกิด real war หรือว่า hot war เนี่ยอาจจะไม่มากนักแต่ไอ้ cold war เนี่ยมันจะยังมีอยู่ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็เป็นความเสี่ยงที่จะลากยาวมากขึ้นในระยะต่อไปครับผมครับ
ถ้า 0 ถึง 10 เนี่ยระดับที่ให้เรทความกลัวหรือว่าให้ ความกังวลกับความเสี่ยงเรื่องสงครามหรือว่า geopolitics เนี่ยให้คะแนนระดับไหนคะ
ให้ประมาณ5ครับให้กลางๆ
ครึ่งเดียว
5 ถึง 6ใช่ก็คือมันอยู่อย่างที่เรียนว่ามันเป็น ตัวเรื่องของไพ่โจ๊กเกอร์ที่เราไม่รู้ว่าเปิดมามันจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผมซึ่ง
ค่ะ
มันอาจจะรุนแรงมากแต่ว่าก็คงต้องดูว่าถ้าสงครามจริงๆเลยเนี่ยมันไปแล้วมันหยุดยากเหมือนกันนะดูอิสราเอลไปบุกฉนวนกาซาหรือว่ารัสเซียไปบุกยูเครนเนี่ยคิดว่าจะไปเร็วผมอ่านบทวิเคราะห์ทุกที่ใช่ไหม The Economist หรือว่าที่ต่างๆก็มองภาพว่าตอนก่อนที่จะบุกเนี่ยคือเข้าเร็วออกเร็วได้ชัยชนะ ลากมา 2 ปียังไม่ชนะเลยนะฮะแล้วก็บาดเจ็บแย่ไปทุกฝ่ายเหมือนที่ท่านผู้เชี่ยวชาญภูมิรัฐศาสตร์ท่านพูดนะฮะก็คือเฮ้ยมันก็รุนแรงรุนแรงมากขึ้นเลยต่างๆ จะจบปีหน้าหรือเปล่าบางท่านก็มองภาพเช่นนั้น แต่ก็คงต้องติดตามต่อไปครับผมครับ
ในเชิงของเศรษฐศาสตร์ ในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
geopolitics กระทบยังไงบ้างคะในสายตาของดรออสติน
ก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับว่าภาพในเรื่องของตัวสงครามจริงๆเนี่ยเรายังประเมินเรียกว่ายังค่อนข้างลำบากนะว่าจะสามารถที่จะ
ค่ะ
มีในสมรภูมิไหนแล้วก็มีในจุดไหน แต่ไอ้จุดที่เห็นแน่ๆเนี่ยมันคือสงครามการค้าเนอะนะครับผมแล้วเราก็เห็นมากขึ้นอย่างที่ได้เรียนไปว่าหลายที่ก็มีการที่จะ sanction แล้วนะครับผมถ้าขออนุญาตสไลด์ต่อไปหน่อยนึงได้ไหมครับ <laughs> ครับ ก็เราจะเห็นว่าพอในฝั่งของจีนเขาทำมาตรการหลักๆ ก็คือการที่จะ เรียกทุ่มตลาดใช่ไหมฮะอย่างที่คุณท็อปว่าเลยก็คือ red ocean หมดละเขาเนี่ยแหละเป็นคนบุกที่ทำให้ red ocean เพราะว่าทุกที่เนี่ยเหมือนรวมหัวกันบล็อกเขาใช่ไหมฮะมีการที่จะกีดกันเรื่องการค้าการลงทุนอะไรต่างๆ ที่เขาเรียกศัพท์ว่า China de-risking พอทำ China เกิด China de-risking ใช่ไหมฮะก็คือเขาก็เลยต้องหาทางแก้โดยการที่ subsidize หรือว่าสนับสนุนภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ผลิตให้ได้เยอะๆนะครับผมนะฮะก็ ผมก็ลองไปดูนะครับผมอย่างที่ถ้าในสไลด์ก่อนหน้าก็จะเห็นว่าหลายหลายประเทศเนี่ยมีการที่ทำการ sanction ในหลายสินค้าใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างเยอะสุดก็คืออินโดนีเซียที่สินค้าอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคเลยขึ้นกว่าภาษีกว่า 200%ถามว่าทำไมล่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ไปหน้าอีกสไลด์หนึ่งผมก็เลยมาลองดูในภาพของไทยอันนี้ครับผมก็เลยว่า เอ๊ะ แล้วในภาพของเรานะ เรื่องของการที่เราโดน sanction โทษครับเราโดน dump สินค้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมไปดูสินค้าในรายอุตสาหกรรมเลยพวกอุตสาหกรรมเหล็กนะครับผมเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องโทรศัพท์เครื่องประมวลผลข้อมูลตู้เย็นเฟอร์นิเจอร์ของเล่นกระสอบเนี่ยพูดง่ายๆคือ จีนส่งออกมาไทยมากขึ้นอย่างน้อยประมาณ 20-30% ท่ามกลางในเรื่องของราคาที่ลดลง 30-60% คือพูดง่ายๆเขา dump ตัวเรื่องของราคาสินค้ามาก็ทำให้สามารถขายได้มากขึ้น ทั้งสินค้าที่เป็นวัตถุดิบขั้นกลางวัตถุดิบเลยทั้งสินค้าวัตถุดิบอย่างเหล็กใช่ไหมทั้งสินค้าขั้นกลางที่เป็นเหล็กแปรรูปแล้ว หรือว่าสินค้าอย่างอื่น หรือสินค้าเรื่องของตัวอุปโภคบริโภคเลยนะครับผมนะ แล้วมันก็ทำให้ธุรกิจของไทยแย่แค่ไหนนะครับผมก็ลองไปดูตัวเรื่องของ ตัว ดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรม ก็พบว่าประมาณ 3 ใน 4 ของอุตสาหกรรมในไทยเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับผมก็ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นเลยหลังจากโควิดนะครับถ้าดูในสินค้าที่แบบเข้าไปแล้ว match กันตรงๆเลยว่า เขาส่งออกมาบ้านเราได้มากขึ้นราคาสินค้าของเขาถูกลงของบ้านเราที่ได้รับผลกระทบมากขึ้นเนี่ยก็มีพวกเหล็กพวกอุปกรณ์สื่อสารโพลีเอทิลีนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของพวก เฟอร์นิเจอร์อะไรค่อนข้างมากมายนะครับผมฉะนั้นภาพแบบนี้ มันจะมีผลกระทบแล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับ คราวนี้ถ้าถามว่าอ้าวแล้วถ้าหันมามองภาพใหญ่ว่าแล้วในเรื่องของเศรษฐกิจภาพในต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ยังเชื่อนะครับผมว่า ด้วยความ สงครามการค้าหรือสงครามที่เป็นด้านโควอที่มันเข้มข้นมากขึ้นเนี่ย คนที่ได้รับผลกระทบณปัจจุบันนี้มันคือจีนมากกว่าอเมริกานะครับผมนะเพราะว่าในประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างซบเซาอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เรียกว่า deflationary spiral หรือว่าวงจรเงินฝืดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันฝังอยู่ในใจของคนจีนแล้วฉะนั้นมันก็ค่อนข้างยากถ้าเผื่อ demand เขาไม่ฟื้นขึ้นเศรษฐกิจเขาก็โตได้ยากฉะนั้นในภาพใหญ่เนี่ย จีนเนี่ยก็จะชะลอลงเรื่อยๆนะจากโตที่แถวๆ 5% ในปีนี้อีกประมาณ 5-10 ปีข้างหน้าจะโตเหลือประมาณ 3% ส่วนขณะที่อเมริกาก็ยังจะโต 2-3% ไปต่อเนื่องนะครับผมภาพใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ต้องละไว้ว่าไม่ได้เกิดสงครามรุนแรงก็คือไม่ได้เกิดไอตัวไพ่ โจ๊กเกอร์ที่โผล่ขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดสงครามที่ไหนอย่างไรโดยเฉพาะ ในทะเลจีนใต้หรือไต้หวันนะครับผมขออนุญาตสไลด์ต่อไปครับครับคราวนี้ ไม่ใช่แต่ข้อเสียก็อาจจะยังมีข้อดีได้บ้างถ้ามองในภาพเช่นนี้นะครับผมก็ อย่างสิ่งที่เราเห็นก็คือนอกจากเรื่องการค้าแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยจีนก็ ถูกเรื่อง FDI ต่างๆที่เคยเข้ามานี่ก็หายไปค่อนข้างเยอะมากนะครับไปดูเรื่องของตัว FDI อะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ามา ในจีนเนี่ยค่อนข้างน้อยลงเรื่อยๆจาก 200,000 กว่าล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับในปี 13เนี่ยตอนนี้เหลือประมาณ 40,000 กว่าในปี 2023 นะครับผมนะใน 10 ปีที่ผ่านมาและ FDI เข้ามาในบ้านเราในเอเชียโดยภาพรวมเนี่ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมก็เพิ่มขึ้นจากประมาณ 2-3 หมื่นเนี่ยนะครับผมก็ขึ้นมามากขึ้นเป็น 400,000 กว่าล้านนะครับผมในกราฟ สีฟ้าซ้ายมือนะครับผมนะรวมไปถึงว่า เงินลงทุนต่างๆมันย้ายกลับไปที่ในฝั่งของอเมริกามากขึ้นที่เรียกว่า reshoring นะครับผมฉะนั้นจริงๆมันก็ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างหรือว่ามีโอกาสบ้างในท่ามกลางในเรื่องของความผันผวนด้านภูมิรัฐศาสตร์ใน part นี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมครับ
แต่ว่าคือถ้าเป็นกรณี worst case นะคะ เกิดไพ่โจ๊กเกอร์ที่ไม่คาดฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะเอฟเฟกกับ GDP growth ของโลกเนี่ยมันจะมากมายขนาดไหน เพราะว่าคือมันคือการ ปะทะกันของ
สองยักษ์ใหญ่
มหาอำนาจหรือว่าพันธมิตรของมหาอำนาจนะคะซึ่ง2ประเทศนี้ GDP ของเขารวมกันก็เกินครึ่งโลกแล้วค่ะดร.ออสติน
ก็คงค่อนข้างรุนแรงมากนะครับผมก็ถ้าให้ประเมินเร็วๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนกับ The Great Depression ในช่วง ตอนนั้นเลยนะครับผม GDP ก็อาจจะตกต่ำค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะฮะในระยะสั้นมันอาจจะได้ประโยชน์ได้บ้างก็คือมันจะทำให้เรื่องของการผลิตเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับอาวุธสงครามเนี่ยมันฟื้นตัวมันเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ในภาพใหญ่ไม่ว่าที่ไหนเกิดสงครามเกิดขึ้นมันก็มีแต่ความสูญเสีย ดูในฝั่งของยูเครนก็ได้นะครับผมสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนเนี่ยทำให้ GDP ยูเครนเนี่ยติดลบไปกว่า 30% นะครับผมในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับผมคือค่อนข้างรุนแรงมากนะฮะก็หวังว่าแต่ละฝ่ายคงจะโฮในจุดนี้นะครับผมว่าไม่ให้เกิดในจุดนั้นเกิดขึ้นนะครับผมครับ
แล้วคือถ้ากับประเทศไทยล่ะคะดร.ความเสี่ยงจากภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยกระทบกับเศรษฐกิจของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอาจจะกระทบโดยตรงนะคะหรือว่าโดยอ้อมผ่านคู่ค้าอย่างจีนแล้วก็อเมริกา
ก็ค่อนข้างมากนะครับก็ต้องยอมรับเพราะว่าทั้งจีนและอเมริกาก็คือคู่ค้าอันดับ1อันดับ2ของเราในเรื่องของการส่งออกนะและเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆและที่ผ่านมาหลังๆเนี่ยเราเหมือนเป็น China Bloc มากกว่าอเมริกาบล็อกด้วยซ้ำนะหรือ Western Bloc ด้วยซ้ำเพราะว่าลิงก์ของการค้าการลงทุนอะไรต่างๆนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยมันมากับไปฝั่งของทางฝั่งของจีนมากขึ้นนะครับผมก็คงได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับผมนะฮะก็ อาจจะตกต่ำเป็นระดับใกล้เคียงกับตอนสมัยต้มยำกุ้งก็ได้ก็คือประมาณเกือบๆ 10% ครับผมครับ
ค่ะก็เป็นความเสี่ยงกรณีถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรงเลวร้ายนะคะซึ่งอันนั้นก็เป็นกรณี worst case นะคะแต่ว่าถ้ากรณี best case ก็หวังว่าจะไม่มีผลกระทบ ในระดับที่รุนแรงก็จะเป็นอย่างที่ดร.ออสตินประเมินนะคะ